ว่ากันว่า คนเราทุกคนต่างมีความสามารถพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เราสามารถทุ่มเทบางอย่างเพื่อสิ่งสิ่งหนึ่ง ความทุ่มเทนี้เองที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคนพิเศษได้ และเราภูมิใจที่สุดคือการที่ได้เห็นความพิเศษนี้ปรากฏขึ้นที่นี่เสมอ ที่โรงพยาบาลเปาโล เราเชื่อว่าไม่เพียงแต่การพัฒนามาตรฐานและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพื่อการรักษาที่ดีที่สุด สิ่งที่เราภูมิใจ คือ หัวใจแห่งความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของการดูแล เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน รักษาอย่างเข้าถึง ดูแลอย่างเข้าใจ โรงพยาบาลเปาโล